สวัสดีครับ คันนี้ปะยางนะครับล้อ สิบเก้า บี บี เอส อ่า ตอนใส่ต้องใส่ตอน สามนาฬิกาสี่นาฬิกานะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เซ็นเซอร์เสียหายนะครับ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปลงเรียบร้อย เติมลม ให้ขึ้นขอบกันนะครับ คราวนี้ ดังตึ้งตึ้งเลยครับ เติมลมเรียบร้อย เยี่ยมไปเลย ดูแผลนะครับปะสติมเย็นคันนี้ดอกเห็ด นี่คือเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจเช็คลมยาง แจ้งยางรั่วนะครับลูกค้ามาปะยาง จะวิ่งจัดการปะสติมดอกเห็ดให้ครับ ล้อสิบเก้าสวยจริงๆตรวจเช็ครั่วให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ